ไม่รู้ใช่ไหม เหตุใดฉันจึงเฉยชา
สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านครับผม วันนี้พี่แว่นมีเมาส์จาก Tt eSPORTS หรือว่า Battle Dragon มังกรแดงมาให้ชมกันนะผมนั่นก็คือเมาส์ที่มีชื่อรุ่นว่า THERON นะครับผม THERON เนี่ยพี่แว่นรีวิวรีวิวไปแล้วหลายหลายโมเดลมากนะฮะและตัวนี้เป็นโมเดลใหม่ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น THERON Smart Mouse นะครับผมซึ่งสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับเจ้าตัวทั้ง Android แล้วก็ iPhone นะครับผมอันนี้คือหน้าตากล่องของเขาทรงก็จะเป็นทรงเดิมนะปึ๊บด้านหลัง อย่างที่เห็นหน้ากล่องนะเขาจะเน้นว่าเขาเชื่อมต่อกับไอ้มีรูปโทรศัพท์เยอะนะสมาร์ทโฟนเยอะว่าสามารถวิเคราะห์ stat อะไรต่างๆ ได้เก็บค่าสถิตินะครับผม ในแพ็กเกจก็จะมีถุงครับ นี่ไม่มีถุงไม่ใช่ ที ที นะ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์สองอันขาวกับดำแล้วก็คู่มือ นี่คู่มือ manual นะครับผม ประมาณนี้ มาดูตัวเมาส์กันฮะตัว body การเชื่อมต่อจะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เป็น Gold Plate นะฮะ สายก็จะเป็นสายถัก ไล่ไล่ไล่มา เดี๋ยวพี่แว่นขออนุญาตเสียบเลยแล้วกันครับ ตัวเมาส์ก็จะเป็นผิว glossy ผิวมันนะฮะ ผิวมัน ทรงนี่ทรงเดิมเลยนะฮะ ก็จะมี Battle Dragon อยู่ตรงนี้ อันนี้มันมันไม่ใช่สี default นะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน อ่า สีแดง อ่า ทรงก็จะเป็นทรงเดิมนะฮะ เป็นเมาส์ อ่า ทรง balance ใช้ได้ทั้งมือซ้ายมือขวา นะฮะ อยู่ไหนๆก็ถือแล้วฟังเสียงคลิกแล้วกัน คลิกค่อนข้างนุ่มครับ นี่ฮะ คลิกฮะไม่แข็งเลยนะครับผม ก็เป็นเมาส์ที่สามารถเปลี่ยนโปรไฟล์ได้ ได้ห้าโปรไฟล์จากข้างใต้เมาส์นะฮะ ข้างใต้เมาส์จะมีตัวเปลี่ยนโปรไฟล์ ตัวเปลี่ยน polling rate แต่ถ้ากดพร้อมกันอ่ะ มันจะเป็นตัว pair สัญญาณบลูทูธ ซึ่งตัวนี้อย่างอย่างที่แม่บอกไว้ตอนแรกว่าสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ผ่านบลูทูธนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะหมายถึงล็อกไอ้พวกโปรไฟล์ อันนี้ก็จะเป็นตุ้มถ่วงน้ำหนักมีให้มา ห้า อันนะฮะ ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ แล้วแต่เลยนะฮะ กลายจะมีอยู่สองจุดนะฮะ เป็นกลายใหญ่ของเจ้าตัว THERON นะฮะ ด้านข้างก็จะมีปุ่ม สอง ปุ่ม backward forward นะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมี หนึ่ง ปุ่มสามารถตั้งได้ แล้วแต่จะตั้งเป็นอะไร ส่วนตรงนี้ก็เป็น ดี พี ไอ นะฮะ ปรับได้ สี่ stage ครับ นี่ ส่วนโปรไฟล์เพิ่มเติมนิดนึงโปรไฟล์มันก็จะมีสีนะฮะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นโปรไฟล์หนึ่งสีแดง สีเขียว โปรไฟล์สอง อะไรเนี่ย ออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อย อันนี้น้ำเงินเข้มกว่าเมื่อกี้ แล้วก็สีม่วงเลยนะฮะก็แล้วก็วน loop มาเป็นสีแดง นะครับผม ตรงตรง scroll mouse ฮะ looking เนี่ย สังเกตว่าเขาจะเขาจะมี อ่าลองลองซูมเข้าใกล้เขาจะมีแบบ เป็นแบบเหมือนดอกดอกยางขึ้นมานิดนึงนะฮะ ให้มันแบบรู้สึกแบบหนึบหนึบติดมือติดปลายนิ้วนิดนึง แล้ว scroll mouse ค่อนข้างแบบค่อนข้างหนึบนิ้วนะ เลื่อนนี่คือแบบมันจะหนึบนิดนึงหนืดนิดนึงอ่ะฮะ จะประมาณนั้นนะฮะ นี่คือโดยรวมของเจ้าตัว Tt eSPORTS THERON นะผมลืมพูดถึง ดี พี ไอ ไป ดี พี ไอ เขาข้างกล่องเขาเขียนไว้ว่า หนึ่งร้อย ดี พี ไอ จนถึง แปดพัน กว่านะผมแต่แต่ในซอฟต์แวร์เดี๋ยวไปดูซอฟต์แวร์นะซอฟต์แวร์ก็จะมี ตั้งแต่ ห้าสิบ ถ้าลงซอฟต์แวร์ ห้าสิบ ก็จะถึง แปดพันสองร้อย มั้งจะไม่ผิด ตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์เป็น Avago Laser นะผมเป็นเลเซอร์แต่พี่แว่นไม่หาข้อมูลไม่ได้ว่าเป็น Avago ซีรีส์ไหนนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูไปดูซอฟต์แวร์แล้วก็การ sync ตัวอย่างการ sync เข้ามือถือสักแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่คือหน้าตาของเจ้าตัว THERON Plus Smart Mouse นะผมเป็นซอฟต์แวร์นะผมซอฟต์แวร์ก็ หลักๆก็จะมีแท็บ ห้า แท็บก็คือ Profile หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็เหมือนกดใต้เมาส์ได้นะผม นี่มี สอง โหมด โหมดธรรมดากับโหมด Battle นะครับผม โอเค เราอยู่ในโหมดธรรมดานะฮะ ตรงนี้จะเป็น Light Option นะครับผมก็สามารถจูนสีได้ฮะว่าจะเอาสีเป็นสีอะไรนู่นนี่นั่นนะผมก็เลือกเอาเลย มี before กับ after ให้ดูด้วยนะครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็น performance นี่ฮะ มันจะมี ดี พี ไอ ให้เลือก สี่ stage นะครับผมที่ตัวมาปรับที่ตัวเมาส์ ซึ่ง stage หนึ่งเราก็สามารถเลือกได้ครับ ต่ำสุดที่ ห้าสิบ ดี พี ไอ สูงสุดที่ แปดพันสองร้อย ดี พี ไอ พอ stage สองเป็นเท่าไหร่ก็เลือกไปเลือกไป Double click speed cursor speed scroll speed อ่าแล้วแต่ปรับนะฮะ มี polling rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์นะครับผมตามลำดับ และอันนี้มี lift control lift คืออะไร lift ก็คือเวลาเรายกเมาส์อ่ะ มันจะทำให้สัญญาณสัญญาณสัญญาณเซนเซอร์จะจะแรงหรือ หรือสูงอ่ะ ถ้าสูงก็คือเวลาเรายกสูงอ่ะทำอย่างนี้อย่างนี้เมาส์มันยังติดอยู่ แต่ว่าถ้า lift มันไอ low อ่ะยกยกสูง ทำอย่างนี้อย่างนี้เคลื่อนเคลื่อนสัญญาณมันก็จะไม่ detect นะฮะ ซึ่งเขาตั้งไว้ default ตรงนี้ พี่แว่นแนะนำว่าตั้ง default ครับ <laughs> default ดีที่สุดนะครับผม โอเค ต่อไปมาดูการ sync การ sync ไอ ไอข้อมูล แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Tt eSPORTS Plus พอกดเข้ามาปุ๊บ มันจะ search สัญญาณนะฮะ ให้กด สอง ปุ่มพร้อมกัน กด สอง ปุ่มพร้อมกันสักแป๊บหนึ่งนี่ฮะ มันจะมาละ มันจะขึ้นว่า THERON Plus แล้วก็เลือก THERON Plus แล้วก็เลือกเกม Type เกม เราเลือก FPS แล้วกัน แล้วก็ Start Activity มันบอกว่า please wait a moment wait a moment นะครับผม นี่ครับ หน้าตามันมาละ สมมติพี่แว่นคลิก ตัวเลขมันจะเริ่มขึ้นแล้วเห็นปะเอ้คลิก minute เอ พี เอ็ม ฮะ action per minute เท่าไหร่แล้ว นู่นนี่นั่น นี่อะไรอ่ะ current เอ พี เอ็ม สมมติคลิกมั่วๆเลยนะ เอาเร็วๆเลยนะ yes นี่ครับ สัญญาณมันขึ้น real time นี่ฮะสองร้อย สองร้อย สองร้อยเฮ้ย ไม่ถึงว่ะ อืม เมื่อยนิ้ว อ่ะ อันนี้คือจะเป็นเหมือนเหมือนแบบไอ้ challenge ของเราว่าเราจะเล่นไอ้เป็นเหมือนมินิเกมในนี้นะครับผมเหมือนกันหน้านี้ฮะ ก็หมดละ พอเสร็จปุ๊บฮะ เรา stop มันบอกว่า <laughs> มันบอกว่ามันจะบันทึก log ต้องหนึ่งนาทีขึ้นไปนะ ไม่เป็นไร อันนี้โชว์ให้เห็นเฉยๆ พอ stop ปุ๊บอ่ะ มันจะมีบอกฮะว่าคุณต้องการจะแชร์แชร์ไอ้ไอ้สถานะนี้ไปที่ Facebook ของคุณหรือว่าเว็บไซต์หรือไม่นะครับผม อ่า ก็ถ้าเราแชร์ก็กดแชร์ไปนะครับผมเพื่อนๆใน Facebook ในโซเชียลเราก็จะเห็นว่า เฮ้ย เรามีstatus คลิกเมาส์อ่า Tt eSPORTS THERON เป็นยังไงบ้างนะครับผม อันนี้คือพี่แว่นแนะนำแอปพลิเคชันคร่าวๆนะผมใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ Tt eSPORTS THERON นะครับผม ซึ่ง THERON เนี่ยมีมาตั้งแต่ โอ้โห อินฟราเรดหลายหลายหลายซีรีส์หลายรุ่นนะครับผม แล้วมาตอนนี้มีเป็นบลูทูธเป็น smart mouse นะครับผม ซึ่งสามารถใช้งานได้อย่างที่แว่นอธิบายในซอฟต์แวร์นะครับผมก็ดู stat ดูอะไรว่าเราคลิกไปเท่าไหร่ แล้วเราแบบมีความเร็ว เอ พี เอ็ม เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็เอาไปแชร์ในเว็บไซต์ของทาง Tt eSport ได้ ซึ่งคนอื่นก็จะแชร์ด้วย พอเราแชร์ปุ๊บ location เราก็ขึ้นว่าเราอยู่อยู่ประเทศไทย คนอื่นเป็นยังไงบ้าง สามารถกดเข้าไปดูโปรไฟล์ของคนอื่นได้ในหน้าเว็บของ Tt eSport หมายถึงเว็บของ Smart Mouse นี่ครับผม ที่สามารถแชร์โปรไฟล์แชร์ stat กันได้ ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ทาง Tt eSport เขาต้องการต้องการที่จะทำให้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นแบบนี่ฮะเขาจะมีเขียนไว้ว่าเป็น Internet of the Things ก็คืออินเทอร์เน็ตสามารถทำได้ทุกอย่างเป็นศูนย์รวมทุกอย่างได้นะครับผม อันนี้คือคือจุดเด่นของทาง Tt eSport ที่ต้องการจะพัฒนาเมาส์สักรุ่นหนึ่งให้มันสามารถเชื่อมต่อกับอ่า Smart Device ได้ และตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นแรก พี่แว่นเชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายโมเดลที่ทาง Tt eSport อ่ะจะทำเป็นอ่า Smart Smart หลาย ๆ แต่ก็แล้วแต่ครับน่าจะเป็นมันจะใช้คำว่า plus นี่แหละผม plus นี่แหละ เท่าที่เท่าที่เห็นตอนนี้ก็จะมีคีย์บอร์ดด้วยนะครับผม โอเค ใครที่สนใจเมาส์ Tt eSPORTS THERON ตัวนี้ฮะที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับ Smart Device ได้ฮะแล้วก็สามารถเช็ค stat ได้ ตอนนี้มีขายตามร้าน Gaming Gear ชั้นนำโดยทั่วไปแล้วนะผม โอเค วันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ฉันนี่เลยเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายจะไม่ขอรักใครนับแต่นี้